กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดโปรแกรมคาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ไปที่ Google นะครับ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ กดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับ กดเข้าไปเลยครับ รอ3วินะครับ จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็กดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดต่อไปครับ แล้วก็เริ่มดาวน์โหลดนะครับ แต่ว่าผมได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ มันจะมีรหัสแตกไฟล์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ก็คัดลอก ไปที่ ที่คุณเก็บไว้นะครับ นี่ครับ จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ คาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ก็กดแตกไฟล์ครับ ใส่ password นะครับ password นะครับ โอเคครับ นี่ครับ แต่ว่าผมได้ แตกไฟล์ไว้แล้วนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับ ผมแตกไฟล์ไว้แล้วอะไรไปแล้ว แตกไฟล์เสร็จก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปลองดูครับ เข้าถูกอันไหมเนี่ย ครับ ก็ ลองเข้าดูนะครับว่าจะได้จริงไหมนะครับ ลอง เพลงเลยก็ได้ครับ ก็จะได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้